Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Podcast Podcast ที่จะทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย สนุกและนำไปใช้ได้จริง ผมมิกครับ
และดิฉันหญิงไก่ค่ะ เช่นเคยค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็จะน่าสนใจมากๆ เพราะมันเป็นเรื่องเงิน เงิน และก็เงินนะคะ
อ่า
อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบเพิ่งมีเงินก้อนแรก
อ่า
หรือเพิ่งประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน
อันนี้สำคัญ
โอ้ยหรือว่าเรียกง่ายๆนะคะ เขาเรียกเดี๋ยวนี้เศรษฐีนีหน้าใหม่เกิดขึ้นอย่างไว แล้วจะเก็บเงินอย่างไรล่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยหลายคนนะครับ พอมีเงินก้อนเนี่ยก็อาจจะใช้แบบโอ้โหไม่คิดกันเลย แล้วบางคนเนี่ยก็ อะไรนะไม่แน่ใจนะว่าควรจะเริ่มเก็บเงินยังไงดี
อืม
วันนี้นะเดี๋ยวมิกแล้วก็พี่ไก่นะครับจะนำสิ่งดีๆมาแนะนำให้คุณผู้ฟังฟังกันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างเยอะในปัจจุบัน
และอายุน้อยลงด้วยนะ
อายุน้อยด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะด้วยแล้วบางคนก็โอ้โหเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเยอะมากนะครับ
ใช่ จะบอกว่านี่นะคะ อันนี้ขอนอกเรื่องเลย
อ่า
พอเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการวางแผนพวกนี้นะ
อืมใช่ครับ
พอเราเห็นแบบเศรษฐีหน้าใหม่ที่แบบอายุ20 20 25อะไรเงี้ยต้นๆนี่20ต้นๆเนี่ยเยอะมาก
อ่าอ่า ใช่
แล้วเขามีรายได้เดือนหนึ่ง 2-3 แสนต่อเดือนนะจ๊ะบางคนเป็นล้านแต่เอาง่ายๆนะตอนนี้การหาเงินเดือนละแสนเป็นเรื่องง่าย
ใช่ ถูก
สำหรับกลุ่มวัยรุ่นยุคใหม่
ถูก
เราก็นั่งคิดอยู่โอ้โหถ้าสมัยนั้นถ้าเรามีเงินเดือนละแสนแล้วเรามีความรู้เรื่องการเงินขนาดนี้เราจะได้ทำงานแค่5ปีแล้วหลังจากนั้นคือเราจะเอาเงินต่อเงินแล้วก็บริหารจัดการโดยที่ไม่ต้องทำงานหนักอีกเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
คือพูดง่ายนะ30ไม่ต้องทำงานหนักอ่ะถ้าเขาเข้าใจเรื่องการวางแผนการเงินนะเพราะฉะนั้นคือจึงเป็นที่มาที่ไปของการทำพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ
อืม ใช่ ใช่เดี๋ยว จะมาเริ่มข้อแรกกันเลยนะอันเนี้ยก็เอามาอีกแล้วก็คือเรื่องของเงินสำรองฉุกเฉินอีกแล้ว
ได้
อันนี้คือมันจะต้องมีตลอดทุกอัน
มันต้องมีค่ะเพราะถ้ามันเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ
ใช่ ใช่
การเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินนะคะเป็นข้อแรกเลยที่ทุกคนต้องเตรียมเพราะว่าเวลาเขาประสบความสำเร็จเขาจะมีรายได้เยอะถูกป่ะ
อืม ถูกต้องใช่
แต่เขาจะมีรายจ่ายเยอะด้วยนะพอเขาจะเริ่มอยากซื้อนู่นอยากสร้างนี่
ใช่ อืมอยากสั่งเอ๊ะเดี๋ยวก่อนอยากสั่งนี่คือ
ก็บ้านรถ
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันประสบความสำเร็จไงก็ต้องมีเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีหนี้เขาต้องมีค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนั่นก็คือเป็นการคำนวณเงินสำรองฉุกเฉินค่ะแล้วก็วิธีคิดก็เช่นเคยค่ะอาจจะเป็นขอเป็น
ใช่ใช่ ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
6-12 เดือนแล้วกันนะคะ
อ่า
12 เดือนของค่าใช้จ่ายนะ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเพิ่งประสบความสำเร็จใหม่ๆอาจจะมีหนี้แค่ประมาณ 30,000 ต่อเดือน
เออใช่อ่า
ถ้า 30,000 ต่อเดือนอย่างเงี้ยก็6 38ก็ต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินประมาณ 180,000 ถึงประมาณ
อ่าใช่ถูกต้อง
360,000 8 6 ถึง 12 เดือนนะคะก็เผื่อเอาไว้สำรองในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นบางทีเราทำงานได้นะตอนนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็มีหลายคนที่แบบว่าทำออนไลน์เยอะเนาะเป็น creator อย่างเงี้ยแล้วช่องปิวล่ะ
ถูกต้อง ใช่ อ่านั่นแหละตายเลย
โอ้โหหมดเลยนะเดือนละแสนสองแสนหายนะจ๊ะอันนี้ก็
ถูกต้อง ใช่
ทำให้มันเขาเรียกว่าปัญหาธุรกิจเนาะก็ต้องเตรียมเงินค่ะ
ใช่ครับถูกต้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ป่วยเนาะแล้วก็ธุรกิจมีปัญหาด้วยที่หลายๆคนก็เป็นกันแหละนะ
อันนั้นก็ใช่ อืม
แล้วก็ถ้าเราไม่มีเงินสำรองนะครับเวลาที่เรามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยก็เครียดจริงๆนะครับและอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินใช้บัตรเครดิตก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย
นี่เครียดหนักกว่าเดิมนะ
ใช่อันนี้คือเป็นเรื่องใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะ
ใช่ค่ะอ่ะทีนี้ไปข้อที่2เรื่องของการจัดสรรเงินเพื่อลงทุน
อ่า
น้องมิขยายความให้หน่อย
ได้ครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าเก็บเงินไว้เฉยๆ เพราะมูลค่าของเงินอาจจะลดลงจากภาวะเงินเฟ้อได้ครับ เราควรนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสม
อืม
เช่นทองหรือว่ากองทุนรวม หุ้นอ่ะกองทุนรวมหุ้นนะครับหรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้
อืม อืมอย่างอสังหาเนี่ยพี่ หญิงไก่อยากแนะนำสมมตินะอันนี้คือไม่ต้องมาเชื่อเรานะแต่ต้องบอกว่าเราอยู่ในวงการที่มีใครหลายๆคนเขาลงทุนประมาณนี้ก็คืออย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาจะมีคอนโด
อืม อ่าใช่
คอนโดแล้วเขาก็จะขายชั้นคอนโดขายห้องแล้วก็บางคนที่เขามีเงินเหลือเขาจะไปซื้อคอนโดแล้วปล่อยให้นักท่องเที่ยวไปเช่า
อืม เปิด ใช่
เนี่ยก็คือแบบสุดท้ายคอนโดก็เป็นของเขาเงินค่าเช่าสำหรับนักท่องเที่ยวเขาก็ได้ด้วย
อืม ต้องเป็นคอนโดที่ซื้อสดไม่ใช่ผ่อนนะ
ก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเราจะได้ไม่ต้องเครียด
ใช่ ใช่อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญใช่ครับ
<laughs> ได้ไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะลงทุนแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูตามกระแสด้วย
อืม
นะทั้งกระแสเศรษฐกิจแล้วก็กระแสเงินสดตัวเองด้วยนะ
อ่าใช่
ถ้ากระแสเงินสดตัวเองไม่ดีก็คือเรายังไม่พร้อมรับความเสี่ยงก็อาจจะต้องเลี่ยงๆไปก่อนนะคะอันนี้ก็คือเป็นมุมที่ อยากจะแนะนำ
อืม
นะคะ
ครับผมอันนี้แนะนำไว้นะครับและอีกหนึ่งเรื่องก็คือการอย่าลืมวางแผนภาษีอันนี้สำคัญอีกแล้ว ทำไมเราจะต้องมีแต่วางแผนภาษีตลอดเลยนะ
เคยจุกมาแล้วค่ะ
ถูกต้อง
ก็ไม่รู้นะเงินมาเท่าไหร่แล้วใช้ไงอ๋อวันนี้นะคะขออนุญาตไม่แน่ใจว่าพูดชื่อจะได้ไหม
อ่า
ด้วยความที่พี่หญิงไก่อะไปเม้นข้างใต้โพสต์นี้ซึ่งเขาเป็นคุณแจ็คขายโจ๊ก
อืม อ่าคุณแจ็คไข่โจ๊ก
คุณแจ็คขายโจ๊กดังมากเลยนะคะใน Facebook เขาชอบทำคลิปให้เรา หักมุมฮาฮาขำๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
รายได้จากช่องทาง เนาะช่องทางที่เขาทำโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ประมาณแสนไอ้300,000
โอ้เยอะมาก
เห็นเขาโชว์ยอดมาอยู่นะ
อืม
เราก็เลยไปเมนว่าอุ้ยต้องรีบวางแผนภาษีแล้วนะคะเพราะว่าสำคัญมากเลยนะ
อ่า ถูก
ภาษีคนโสด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดแต่ถ้าเกิดคุณมีลูกคุณลดหย่อนได้คือแบบ มันมีอะไรที่ คือมันต้องศึกษาจริงๆนะเรื่องภาษีอะไม่อย่างนั้นนะคุณโดนภาษีย้อนหลัง บางคนเป็นล้านนะจ๊ะ
ใช่จริง
แล้วใช้เงินหมดแล้วด้วยดิ
ใช่ไอ้คำว่าวางแผนภาษีเนี่ยทุกคนแบบกังวลว่าเอ๊ะจะต้องจ่ายอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่การวางแผนภาษีคือการที่เราวางแผนเพื่ออนาคตเราเพราะภาษีที่เราจ่ายในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ในอนาคตเราได้
อืม
ไม่ใช่ว่าวางแผนวันนี้จ่ายวันนี้เราต้องรีบใช้ภาษีเราวันนี้ไม่ใช่นะ
อืมไม่ใช่
มันต้องเขาจะมีระยะเวลาในการที่เราควรจะเอาไปใช้เอาไปวางแผนเท่านั้นเอง
ใช่ คือพูดง่ายเขาบังคับให้คุณเก็บเงินเพื่อไปใช้เป็นคนแก่เกษียณร่ำรวยอ่ะ
ถูก เขาเรียกว่าไม่เป็นภาระของ
สังคมและประเทศ
ภาครัฐ ถูกต้องแค่นั้นแหละใช
ประมาณนั้นแหละแต่คุณก็ต้องวางแผนสำหรับพี่หญิงไก่เองนี้อันนี้เอาเทคนิคเราไปใช้ก็ได้นะว่า
่ อืม
เราก็จะโดนหักภาษีจากบริษัทจากงานที่เราทำเราจะโดนหักเข้าไปเก็บไว้แล้วอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ส่งอยู่แล้วยื่นอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยส่วนตัวเราก็จะมีการเก็บภาษีจากเงินรายได้ของเราอีกทุกเดือน
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะคะเดือนหนึ่งก็ประมาณ 10% เราจะเก็บไว้เลยแยกไว้เลยเพราะวันที่เรา
ได้มาเท่าไหร่ก็เก็บไว้เนาะ
ต้องเก็บเลยรับเป็นเงินสดเท่าไหร่เงี้ยเราก็ต้องเก็บไว้เลยแบบ
อืม
10% แยกออกมาเลยค่ะเพราะไอ้ส่วนจะไปลดหย่อนอะไรนะก็คือไปบั้นปลายอีกทีนึง
ถูกต้องครับ อืม
นะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเก็บฉุกเฉิน
ครับ
เงินลงทุนแล้วก็การวางแผนภาษีเขาบอกว่าเงิน
ใช่ครับ
มีที่อยู่ของเงิน
อ่า
เงินอยู่ต่างที่ทำหน้าที่ต่างกัน
อ่า ต่างกันใช่
นะถ้าเกิดว่าคุณไม่เก็บเงินให้ถูกต้อง
อืม
คุณจะทำให้ค่าเงินมันลดลงและเงินนั้นจะไม่ได้สร้างมูลค่าที่ดีที่สุดของเขา
ใช่ พูด พูดแค่นี้รู้เลยว่าเก็บเงินไว้ที่ไหนแล้วเงินมันจะแบบ
ไม่สูญหายไม่งอกเงย
ค่ามันจะลด มันจะมีค่าที่ลดลงแล้วเก็บตรงไหนแล้วมันจะงอกเงย
อะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่
นะคะก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะอันนี้โอ้อยากให้ดอกจันแบบ
หลายๆดอกเลยนะ
ล้านตัว <laughs> อย่าใช้จ่ายเกินตัวค่ะ
<laughs> โอ้โหอันนี้คือเรื่องจริงนะ
ณตอนนี้เป็นข่าวกันอยู่รุนแรงมากซึ่งเราไม่แน่ใจว่าพอดแคสต์นี้จะออกตอนไหน
โอ้โหใช่ไหม อ่า
แต่ตอนนี้คือมีดาราที่เป็นข่าวนะคะใช้จ่ายเกินตัวไป
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ว่าคือคุณจะหารายได้ได้เดือนหนึ่งเป็นล้านแต่ถ้าคุณใช้จ่ายเดือนหนึ่ง3
ถูก
ล้านยังไงก็ติดลบ
ใช่ปัจจุบันเนี้ยจริงๆนะที่เคยได้ยินนะหลายคนเนี่ยพอเราใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆตามใจตัวเองโดยที่ไม่ได้คิดว่ารายรับเนี่ยเรามั่นคงแค่ไหนก็ไม่ได้คิดหรอกเราคิดว่าเราอยากได้เราก็ซื้อซื้อซื้อแต่การที่เราจะมาเขาเรียกว่า หารายรับเนี่ยเราต้องดูว่ารายรับเรามั่นคงแค่ไหนด้วย
ค่ะ
อืม
อันนี้พี่หญิงไก่ขอเสริมหน่อยนะคะก็ไอ้มุมการไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัวเนี่ย
ครับ
ไม่แน่ใจนะว่าเศรษฐีหลายๆคนจะยังทำกันอยู่ไหมเรื่องบัญชีรายรับรายจ่าย
โอ้โห
คนที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นคนฐานะ ล่างๆถึงกลางๆ
ใช่
แต่พอเป็นเศรษฐีแล้วเงินมันเข้าง่ายไงมันเข้าเยอะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเงินมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำรายรับรายจ่ายเขาเลยไม่รู้ว่าเงินเขาหายไปไหน
อืมอืมอืม ใช่
สมัยที่เราเงินน้อยๆใช่ไหมเวลาเราทำรายรับรายจ่ายอ่ะหูเงินเราไปกองอยู่กับการซื้อของกิน
ใช่
เดือนหนึ่ง 5,000 เราตกใจเลยอ่ะ
อืม
5,000 สมัยนั้น
อืม
มันดูไม่เยอะนะแต่พอวันที่คุณเป็นเศรษฐีหรือร่ำรวยอ่ะเชื่อไหมว่าคุณอาจจะกินเดือนละ
ถูกต้อง
500,000 ก็ได้นะ
ถูก
เพราะว่าคุณกินโอมากาเสะอย่างเงี้ย <laughs> มื้อหนึ่งคุณก็ 50,000 แล้วอะ
เออใช่จริงจริงถูก
อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะกินมื้อละ 500,000 โดยที่คุณถ้าคุณไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะให้เหมือนสมัยที่เราแบบยัง ยังแบบกระเตาะกระแตะอยู่อ่ะ
อืมครับ
มันอาจจะทำให้เงินอ่ะหลุดไปในส่วนไหนก็ได้นะคะอยากเสริมนะคะว่าต่อให้เป็นเศรษฐีก็อย่าลืมบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ
ใช่ ครับผม ก็ควรจะทำอืม
แล้วก็หรือว่าง่ายๆหรือง่ายๆเลยนะถ้าใครไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็คือให้ใช้เงินตามสัดส่วนแบบนี้ประมาณนี้ ก็คือ ใช้เงินตามสัดส่วนเช่น 50% ในค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหรือค่าใช้จ่ายหลักๆที่เราควรมี
ครับ อืม
ดูแลคุณพ่อคุณแม่จ่ายค่าบ้านค่ารถค่าอะไรที่พักอาศัยอะไรก็ว่าไป
ถูกต้อง ใช่ครับ
และอีก 30% ให้เป็นความสุขส่วนตัว
อืม
นะคะ 30% เป็นความสุขส่วนตัวและ
ถูกต้อง ครับ
20% เป็นเรื่องการออมและการลงทุน
อืมยังไงเราก็
อันนี้ถ้าคุณทำได้อย่างนี้ทุกเดือนนะเช่นเดือนนี้รับ 300,000 300,000 ก็ต้องหักไปเลยว่า
อ่า
50% ของ 300,000 5 35 150,000เนี่ยต้องเป็นบ้านรถที่เราเสียคุณพ่อคุณแม่ที่เราจ่ายค่ากินอยู่ของเราเนี่ยต้องอยู่ใน
ใช่
150,000
อ่า
คุณต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเหลือหลังจากนั้นคุณก็ไม่เป็นไรคุณใช้ไม่หมด 150,000 คุณก็โยกไปไว้เป็นเงินเก็บเงินออมอันนี้จะดีที่สุดนะคะ
อ่า ถูกต้องซึ่ง
อันนี้ตามสัดส่วนง่ายดี
ใช่ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายคือการวางเป้าหมายการเงินระยะยาวอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่เราควรที่จะต้องวางแผน
ตื่นเต้น
คือบางทีคนเราชอบแบบว่าอะไรรวดเร็วไง
อายุ30จะวางแผนระยะยาวเหรอจะไปวางแผนเกษียณเหรอ
ครับ อ่า
คนจะไม่ค่อยคิดอย่างนั้นนะ
ไม่ค่อย
เพราะ30เอง
ใช้30เองไง
ก็ใช่ไงก็แค่ 30จะรีบเกษียณไปไหนนี่ไงนี่แหละจุดบอดของเศรษฐี
จะรีบวางแผนไปไหนแล้ว เออ อ่า ใช่
วัยกระเตาะ
เอาไปกระต่อ
โอ้ยจริงๆบางที 25 25มีรายได้เดือน
อ่า อืม
3-4 แสนเงี้ย
อ่าใช่
เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องแบบโอ้โหคิดไปว่าฉันจะต้องมีเงินใช้ตอนวัย60 70และ
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดจริงๆ
80ไม่ได้คิด
เพราะหาเงินได้อะคิดทำไม
จริงๆนี่มันเป็นจังหวะเวลาของชีวิตเลยนะถ้าแบบมี 2-3 แสนในตอนเนี้ยแล้วคุณหาได้อะต้องรีบวางแผนระยะยาวคือการเงินระยะยาวเนี่ยคือแบบโอ้ใช้คำว่า
อืม อืม
ถ้าเราวางแผนเกษียณได้ตั้งแต่ตอนอายุ25 และจบแผนเกษียณตอนอายุ
อืม อืม
35และเรารู้และวันหลัง 60เราไม่ต้องส่งแล้วเราไม่ต้องเสียอะไรแล้ว
อืม อืม
หลังจาก35ทีนี้เงินใช้เต็มๆแล้วเงินใช้เต็มๆแล้วหลัง 35แล้วจะเกิดวิกฤตอะไรเราก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
เตรียมเลย เออรออย่างเดียวใช่ ใช่
55 60แล้วเรามีเงินใช้ทุกเดือนเดือนหนึ่ง 4-5 หมื่นแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยมันไม่พออยากใช้เดือนละแสน
ครับ
คุณอาจจะขยายแผนการเก็บเงินของคุณจาก35เป็น45ก็ยังได้
ใช่ทำได้หมด
25ถึง45ยิ่งคุณเก็บมีระยะเวลาการเก็บนานเท่าไหร่คุณยิ่งมีเงินเกษียณใช้แบบสุขสบายเท่านั้น
ถูก ใช่
คุณอยากเป็นคนแก่น่ารำคาญหรืออยากเป็นคนแก่เจ้าสำราญคุณวางแผนได้ตั้งแต่อายุยังน้อย
เออ ดูปัจจุบันก็ได้ว่าคนแก่หลายๆคนนะก็มีทั้งเจ้าสำราญมีทั้งแบบว่า ทุกข์ใจก็มีเยอะแยะเนาะใช่
ใช่ลูกหลานไม่เอาก็เพราะว่าไม่มีเงินแต่ถ้าเป็นคนแก่
อ่าอุ้ย พูดแล้วเจ็บใจเจ็บจี๊ดเลยพูดว่าอะไรนะขอรับสิ
<laughs> แต่ถ้าเป็น ลูกหลานไม่เอาเพราะไม่มีเงิน
ว้า
นะคะแต่ถ้าเงินมันถึงนะคะโอ้ยมาหาเฮ้อไปรับถึงบ้านนะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหย เช้าถึงเย็นถึง อืม
นะคะก็อย่าลืมนะคะสำคัญยิ่งอายุน้อยประสบความสำเร็จเร็ว รีบต้องวางแผนการเงินระยะยาวหรือรีบวางแผนการเกษียณของตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกำไรชีวิตสุดๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับแล้วก็ การที่เรามีเป้าหมายนะครับในการเงินเนี่ยเราก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีวินัยแล้วก็มีแรงจูงใจในการออมมากขึ้นด้วย
โอ้อันนี้เห็นด้วยค่ะเพราะว่าเวลาเห็นเงินมันก็จะยิ่งสนุกสนุกมาเห็นเงินเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งท้าทายมันก็ยิ่งตั้งนะคะสรุปแล้วนะคะเศรษฐีหน้าใหม่ทุกคนนะคะ
ครับ อืม ใช่
เศรษฐีหน้าใหม่ทุกคนนะคะควรกันเงินสำรองฉุกเฉินนะควรแบ่งเงินลงทุนเพื่อวางแผนด้วย
อืม
ควรเก็บเงินภาษีไว้
อ่า
และก็ใช้เงินอย่างมีสติไม่ใช้เงินเกินตัวนะคะและสุดท้ายตั้งเป้าหมายการเงินระยะยาวเพื่อการเกษียณอย่างสำราญไว้ด้วยค่ะ
โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงเขาบอกว่า ถ้าเราทำตามนี้ทั้งหมดนะครับรับรองว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยจะไม่สูญเปล่าแล้วก็ยังสามารถต่อยอดให้เติบโตได้แล้วก็ต่ออีกน้อยหนึ่งใครที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการควบคุมสิ่งที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยตัวเองได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะสามารถดูแลเราได้คือนักวางแผนการเงินเพราะหลายๆคนคนที่มีเงินคนที่เริ่มประสบความสำเร็จเขาจะมีนักวางแผนการเงินเนี่ยไปคอย support เขาคอยช่วยเหลือเขาคอยบอกเขาว่าควรจะทำอะไรเก็บเท่าไหร่เดือนนี้รายได้เท่าไหร่ควรเอาไปเก็บอะไรบ้างก็มีนะปัจจุบันเยอะแยะมากมายใช่
ใช่ ใช่ ใช่ในช่วงระยะเวลาแต่ละช่วงของชีวิตการวางแผนการเงินจะถูกปรับเปลี่ยนไป
ไม่เหมือนกัน ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนักวางแผนการเงินนะคะหรือที่ปรึกษาการเงินก็จะมีผลในการช่วยเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
ถูกต้องใช่ครับ
แล้ววันนี้เพื่อนๆมีวิธีเก็บเงินหรือมีวิธีการวางแผนการเงินของตัวเองอย่างไรกันบ้างนะคะลองมาแชร์กันไว้ใต้คลิปด้านล่างเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆและคุณผู้ฟังท่านอื่นค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับการพูดคุยกันแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์ส่งให้เพื่อนๆกันด้วยนะฟังแล้วคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างชอบไหมอยากให้เปลี่ยนสไตล์การพูดแบบไหนยังไงเราอยากเป็นเพื่อนคุณนะเราออกมาประมาณสัก5 6 5 6 7 EP แล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มันพัฒนาไปพร้อมกับคุณผู้ฟังครับ
ค่ะยินดีรับฟังนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความรู้หรือมีข้อสงสัยใดๆนะคะสามารถที่จะสแกน QR code ผ่านทางช่องทางด้านล่างนะคะถามเรามาได้เลยหรืออยากให้เรานำเรื่องอะไรมาแชร์
อ่า
เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะคะก็สามารถ ทักมาบอกเราได้เลยนะคะยินดีนะคะก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับการรับฟัง
ครับ
Money Podcast ในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง